สวัสดีครับเพื่อนครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้คือ เป็นหม้อแปลงนั้นเพื่อนครับหม้อแปลงตัวนี้เขียนไว้น่าจะ6โวลต์นะอันนี้เพิ่งได้มานะครับ ตัวนี้ไม่ได้เขียนอะไรบอกนั้นเพื่อนครับ เพื่อนเห็นไหมครับเป็นหม้อแปลงที่เขาผ่าน เป็นชุดไฟบ้านมาแล้วก็ลดแรงดันไฟมาในลักษณะนี้ครับแต่เป็น หม้อแปลง AC ทั้งหมดนะครับยังไม่เป็น DC นะครับ ก็วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาแปลงนะครับ adapter นะครับพวกนี้นะครับ เราต้องเช็คก่อนครับว่าตัวไหนมัน เป็น ไฟกี่โวลต์ในภาคของ AC นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะเช็คตัวเอาตัวใหญ่นี้ก่อนครับเวลาเพื่อนๆเช็คก็ หาสายไฟมาพันนะครับ วิธีเช็คว่าฝั่งไหนเป็นไฟเข้าเพื่อนจะสังเกตว่า สีที่เป็นมันเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมสีมันเหมือนกันเนี่ยนะเป็น AC เพื่อนจะสังเกตนะครับเพื่อนจะสังเกตไหม สีเหมือนกันจะเป็น AC โดยส่วนมากแล้วที่ อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ได้ต่อในลักษณะนี้ส่วนมากก็จะเป็น DC นะครับ อย่างเจ้าตัวนี้ เพื่อนสังเกตไหมแล้วจะรู้ได้ไงว่าฝั่งไหนเป็น AC เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าสีมันจะเป็นขาวแล้วก็เป็นสีดำเห็นไหมครับส่วนฝั่งนี้ ไม่มีสีนะครับ ถ้าเกิดมันเปื่อยหมดเลยจะสังเกตยังไงอีกล่ะถ้าเกิดมันเปื่อยหมดเลยนี่จะลำบากนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ก็ต้องใช้ค่าโอห์มในการวัดนะครับ แต่ในที่นี้เราจะยังไม่ละเอียดถึงขนาดนะครับในที่นี้เราจะมาแปลงพวก adapter ที่มันพวกหม้อแปลงอย่างนี้ ว่ามันออกกี่โวลต์นะแล้วเราจะนำไปใช้งาน ได้ไหมนะครับเพราะว่า adapter แบบนี้มันจะทนกว่าที่เป็นลักษณะของ adapter ที่เป็นพวก ผ่านพวก AC อย่างเงี้ยทนกว่านะ หลักการทำงานก็ จะพาทำแบบง่ายสุดเลยครับวันนี้พาทำแบบง่ายๆเลยนะ มาลองตัวที่เขามีมาแบบนี้เลยก็ได้ครับเพราะเขาไม่ได้เขียนอะไรมาผมก็ได้มาแค่นี้เห็นไหมครับ ก็เสียบเลยครับเสียบไฟไปเลยครับ เนี่ยเสียบไฟแล้วนะเราก็มาวัดกันดูครับว่า เจ้าตัวนี้ออกไฟกี่โวลต์นะครับ ก็ปรับเพื่อนเพื่อนยังไม่รู้ว่ามันกี่โวลต์ก็ปรับไป AC สูงสุดนะครับตอนนี้ผมปรับไป AC สูงสุดนะครับ ก็มาดูว่ามันกี่โวลต์นั่นเพื่อนครับมองเห็นไหมมิเตอร์ผมน่าจะเห็นนะปรับไปนะอันนี้เป็น AC นะครับเพื่อนครับ อยู่ที่ประมาณ15โวลต์นะ15โวลต์ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะ15โวลต์นี่คือ ทำแล้วสามารถเอาไปชาร์จ แบตมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ15โวลต์นะครับสำหรับเจ้าตัวเป็นหม้อแปลงแบบนี้นะ หม้อแปลงหนักๆแบบนี้นะ เอาตัวต่อไป6โวลต์เขาเขียนไว้แล้ว6โวลต์ผมจะไม่เอานะครับเพื่อนครับผมจะลองตัวใหญ่ๆนี่ลองดู ไม่มีสายเสียบเดี๋ยวผมไปหาสายเปลือยผมกันนี่ไงสายเปลือยครับ ก็พันไปเลยครับแล้วก็มาวัดดูครับว่า มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ซื้อ ซื้อตามสภาพมานะครับ ใช้ได้สักตัวก็ถือว่าคุ้มนะครับ หรือว่าใช้ไม่ได้ในนี้มันจะมีชุด ทองแดงนะครับสามารถเอาไปพัน ทำขึ้นมาใหม่ได้ครับ เอามาดูกันครับพอเสียบไฟ1 2 3อันนี้ผมเสียบไฟแล้วนะเพื่อนนะมีไฟนะต้องระวังนะไฟติดนะ เพื่อนก็ปรับไปที่ AC สูงสุดนะครับมาดูว่าเขาออกกี่โวลต์ครับ ดูที่มิเตอร์นั้นเพื่อนครับ ว่ารอบพอยังได้ไหม โอ้ตัวนี้รอบต่ำกับ5โวลต์นะครับ5โวลต์ผมจะไม่สนใจครับ5โวลต์ครับผมสนใจตัวที่15โวลต์นี่นะครับ ทีนี้เราก็ จะแปลงจาก adapter 15 โวลต์นั่นเพื่อนครับ แปลงโดยใช้ชุด จะยังไงเนี่ยจะเปรียบเทียบเป็นแบบ ตัวถัง เป็นไดโอดตัวถังกับเป็นแบบไดโอดบริดจ์ที่ประกอบขึ้นดีกว่าดีไหมเพื่อนครับเอา2แบบลองดูให้ว่ามันจะ แตกต่างกันไหมเดี๋ยวผมไปหาชุดไดโอดบริดจ์จาก เอา adapter เก่าๆครับมาทำเป็นชุดไดโอดบริดจ์นะครับ เอาครับผมก็ได้ adapter เก่าๆมานะเพื่อนนะ ก็ทำเป็นเบอร์ 4007 นะครับ ก็มาวัดดีเสียนิดนึงครับเพื่อนครับจะได้ไม่เสียเวลาในการถอดนะครับ นี่ครับ adapter ที่มันเสียแล้วนะเพื่อนครับ มาเช็คไม่ขึ้นนะครับฝั่งนี้ เขาวางกลับด้านโอเค ตัวแรกนะครับ ขึ้นนะเพื่อนครับสลับต้องไม่ขึ้นนะครับอันนี้โอเค อันนี้ไม่ขึ้นสลับต้องขึ้นนะครับ เนี่ยขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ขึ้นนะครับสลับต้องขึ้นนะเพื่อนนะ ผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะเพื่อนครับ ขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นสลับต้องไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะ เอา4ตัวนี้แหละครับเพื่อนครับมาทำเป็นชุดไดโอดบริดจ์นะครับ การทำชุดไดโอดบริดจ์เดี๋ยวผมจะเขียน แผนในการทำชุดไดโอดบริดจ์ไว้นะว่าฝั่งไหนเป็น AC ฝั่งไหนเป็นบวกลบอะไรยังไงนะเพื่อนนะ ก็จะทำคร่าวๆในลักษณะนี้นะเพื่อนครับ ไดโอดเพื่อนจะสังเกตว่าไดโอดมันจะเป็นในลักษณะนี้นะเห็นไหมมันจะมีขาวๆดำดำไปแล้วก็เป็นขาวๆนะ สมมติว่า นี่สมมติว่าเป็นไดโอดนะครับเพื่อนมองเห็นนะอาจจะ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูใกล้ๆนะเพื่อนนะ ผมจะวาดมาไดโอดอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ครับ4ตัวนะครับ วาดมา4ตัว นี่คือชุดไดโอดนะผมจะยังไม่ ได้วาดตัวขาวๆดำๆอะไรแล้วกันเพื่อนว่าพูดให้เข้าใจกันง่ายนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนนะ เห็นไหม ทีเนี้ย ไดโอดมันจะมีไอตัวขาวๆนะครับขาวๆ ถ้าเกิดหั่นขาวเข้าหากันนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อันนี้ผมวาดดูก่อนนะเพื่อนนะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ หันขาวเข้าหากันแบบนี้เพื่อนๆมันจะเป็นบวกนะเพื่อนๆจำไว้เลยนะนี่ครับเป็น A เป็น DC บวกนะจะเป็น DC นะแล้วก็เป็นขั้วบวกนะครับ นะก็จะเป็นอย่างนี้นะ กลับกันนั่นเพื่อนนะครับกลับกันนะครับไอ้เจ้าตัวนี้มาอยู่ฝั่งนี้นะเพื่อนนะ นะครับ กลับกันนะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟ DC นะครับ ขั้วลบ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับเห็นไหมครับ มองออกเนาะฝั่งนี้ก็เป็น AC ครับก็คือเป็นไฟบ้านเรานะครับ เป็น AC นะครับก็เป็นไฟบ้านเรา <coughs> ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แสดงว่าเจ้า adapter ตัวนี้นะครับผมต้องทำวงจรตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับโดยใช้ adapter เก่าๆตัวนี้นะครับ ก็อาจจะทำไม่ผ่านตัวกรองนะครับแต่จะให้ดีก็คือต้องผ่านตัวกรองนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำแป๊บนึงครับ อันนี้กันครับ ตอนนี้ผมก็ทำเรียบร้อยนะครับเพื่อนครับเพื่อนจะสังเกตว่า ผมก็จะหันให้เพื่อนดูในลักษณะนี้ ขั้วบวกนะ มาดูนะเห็นไหม เห็นไหมว่า ขาวๆหันขึ้นไปนะเป็นบวกนะครับตรงข้ามก็จะเป็นลบนะครับ แล้วก็เป็น AC สองฝั่งตามรูปเลยนะ ทีนี้ นะหลักในการทำครับ ไฟตัวนี้มันออก AC อยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพื่อนครับ AC ก็จะเป็นฝั่งนี้กันเพื่อนครับเห็นไหมครับอันนี้คือ AC นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะผมต่อเป็นสายนิดนึงดีกว่ามั้ยจะได้เก็บลงนะครับ ผมต่อเป็นสายออกมาหน่อยนึงนะครับ อันนี้เพื่อนครับตอนนี้ผมก็ ต่อสายออกมาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับก็จะต่อเข้าในส่วนของ AC นะเพื่อนครับอย่าลืมนะครับว่าบวก ก็คือสีขาวหันเข้าหากันนะเพื่อนครับ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้แล้วนะเพื่อนนะ เอาละครับ นี่ครับ AC ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ นะ ก็เดี๋ยวผมจะพาเปรียบเทียบนะครับว่าไดโอดบริดจ์ที่เราทำขึ้นมา กับไดโอดบริดจ์ที่เป็นตัวถังนะครับเป็นลักษณะของตัวถัง ไฟมันจะออกเท่ากันไหมเพื่อนครับ อาจจะใช้คนละเบอร์หน่อยนะเพื่อนนะ มาเปรียบเทียบดูครับว่า แบบไหนจะดีนะเพื่อนนะ ทำเล่นๆครับก่อนที่จะลงงานจริงงานหนักๆนะครับ นี่ครับนะครับ ก็ AC ครับสองฝั่งนะมันก็จะอยู่ตรงกันข้ามแล้วครับ ผมก็ เชื่อมเสร็จในลักษณะนี้นะครับ รายละเอียดก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า AC อยู่ฝั่งไหน ตามรายละเอียดที่ผมแจ้งนะครับทีนี้เราจะมาลองวัดไฟดูกันครับ ว่ามันจากที่มันเป็นไฟ AC แล้วตอนนี้มันเป็น DC แล้วหรือยังนั้นนะครับเนี่ยครับ มันก็ง่ายๆนะครับ ก็ปรับไปที่ DC 20 โวลต์นะครับเพราะว่าเขา15นะก็ปรับไปที่ DC 20 โวลต์นะครับ บวกก็คือ สีขาวๆหันเข้าหากันในนั้นด้วยนะคือบวกนะครับผมก็จะจิ้มเข้าไปแล้ว เห็นไหม ขึ้นอยู่ที่ 15.67 นะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะเพื่อนนะเห็นไหมครับแค่ใส่ชุดไดโอดบิด อ่ะทีนี้ เรามาลองชุดไดโอดบิดที่มัน เรียกว่าอะไรแอมมันเยอะขึ้นมานิดนึงครับ ตัวแอมเยอะนิดนึงก็คือเป็นไดโอดบิดในลักษณะของ ตัวถังในลักษณะแบบนี้นั่นเพื่อนครับการวัดดีเสียก็ ง่ายๆครับเคย พาวัดอยู่นะเวลาผมซ่อม adapter ก็พาวัดอยู่ตลอดเดี๋ยวมาวัดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันครับก่อนที่จะ เอาไปใส่จะได้ไม่เสียเวลา ถ้าเกิดเขาไม่เขียนบอก บวกลบในลักษณะนี้นะเพื่อนนะให้เพื่อนๆจำว่าไอ้ตัวที่มัน หักมุมตรงจุดนี้นะครับเป็นขั้วบวกนะเป็น DC ขั้วบวกนะครับตรงกันข้ามฝั่งนี้ก็คือเป็นขั้วลบนะครับตรงกลางเป็น AC นะเพื่อนนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ในการวัดนะครับ วัดดีเสียก็ตั้งไปที่ย่านวัดไดโอดครับเรามาจับที่ตัวขั้วบวกก่อนก็ได้ครับ เนี่ยวัดไปเลยครับเนี่ยเขามาจิ้มที่ขา เดี๋ยวนะยังไม่เป็น โอเค เนี่ยเพื่อนครับมาจิ้มที่ขั้วบวกนะครับแล้วก็จิ้มไปอย่างเงี้ยแล้วก็สลับนะเพื่อนครับ มันต้องขึ้นทั้งสองอันนะครับอันนี้คือจิ้มนะครับเรามาขึ้นนะครับเห็นไหมขึ้นครับ เห็นไหมครับเพื่อนครับ ขึ้นนะครับทีนี้ก็มาจิ้มฝั่งขั้วลบนะเอามาจิ้ม AC ทั้งสองฝั่งอย่างนี้ก็ได้ครับจะทำทีละตัวก็ได้ครับอันนี้ไม่ขึ้นนะครับมาสลับไม่ขึ้นนะครับ ก็ เอา มิเตอร์สายสีแดงมาจับขึ้นต้องขึ้นนะเพื่อนเห็นไหมครับ ขึ้นอย่างนี้คือดีนะครับ ทีนี้ ผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ เพื่ออาจจะ ใช้ตัว ชุดไดโอดบิดตัวถัง หรือว่าเป็นชุดไดโอดบิดที่เราทำขึ้นมา จากเบอร์ 4007 นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับที่มีนะครับโดยส่วนมากตัวนี้จะหาง่ายกว่านะตัวนี้หาง่ายกว่านะครับ นี่ครับ AC ก็ง่ายมากกันเพื่อนครับเราก็จิ้มเข้าไปเลย AC ครับไม่ต้องไปสนใจเพราะ AC มันเป็น ไฟสลับแล้วนะครับ นี่ครับจิ้มเข้าไปครับ อีกฝั่งนะครับ นี่ครับพาทำแบบง่ายๆเลยครับเพื่อนครับใครมีจริงๆมันมี ไดโอดอีกชนิดหนึ่งครับมันจะเป็นคล้ายๆตัว IC นะ แต่เราทดลองแค่2ตัวก็พอครับเพราะว่าตัวนั้นก็ต่อหลักการต่อก็ไม่ได้แตกต่างอะไรครับเพื่อนครับเนี่ย AC แล้วนะผมก็วัดเวลานั้นเวลาเพื่อนๆจะต่อไปใช้งานก็คือฝั่งนี้คือบวกฝั่งนี้คือลบนะ เดี๋ยวผมจะมาวัดนะครับ เสียบไฟก่อนครับ ป๊าบก็ให้ครับนี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะเพื่อนครับเห็นไหม มาวัดครับก็ตั้งไว้ที่ DC 20 โวลต์เหมือนเดิมครับ ขั้วบวกก็คือไอตัวมันหักตรงนี้ครับเพื่อนครับ เนี่ย มันก็จับไปนะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะกดลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันก็ขึ้นเหมือนกันนะใช้ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ ค่าก็โอเคกว่านะครับ หมายความว่าอันนี้มือผมไม่นิ่งนะมือผมไม่นิ่งเองนะครับ เพราะมันสายมันเล็กไม่รู้จะจิ้มยังไงมันห้อยอยู่อย่างนี้นะ เห็นไหม นี่ครับ ก็สรุปแล้วก็คือได้ประมาณ สเปคเท่ากันนะครับต่างกันที่ว่า ตัวไดโอดตัวนี้จะทนกว่า เพราะว่าแอมป์เขาเยอะกว่านะครับ โอ้ลำบากจริงเลยเนาะการวัดแค่นี้นะจิ้มจับ อย่างนี้ก็ได้ อยากให้เพื่อนๆเห็นว่ามันนิ่งไม่ใช่อะไรหรอกครับนี่ครับ 15.70 ประมาณนี้ประมาณ 15.7 นะครับแอมป์เยอะกว่าก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เอาละครับ ใช้ได้ปกติ ทุกอย่างโอเคแล้วแค่นี้เองครับเพื่อนครับที่มานะ ให้เพื่อนๆดูในการทำ adapter ผ่านตัวชุด หม้อแปลงที่เป็นลักษณะ AC อย่างนี้ครับการแปลงก็ง่ายๆครับใช้ชุดไดโอดบริดแบบนี้ตามไปใช้งาน ในลักษณะของไฟ DC นะไฟ DC จะใช้เยอะกว่าไฟ AC นะครับ เพราะว่าตอนนี้ adapter DC แทบจะทุกอย่างไม่ว่าจะชาร์จ แบตมอเตอร์ไซค์ก็ใช้แค่นี้ครับนี่ครับชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์ได้นะตัวนี้ได้ครับแล้วก็ชาร์จ พวกสว่านไร้สายพวก เขาเรียกว่าอะไรพวก ไอ้เครื่อง ฉีดยาอะไรต่างๆที่ใช้ 12 โวลต์ขึ้นไปใช้ตัวนี้ชาร์จได้เลยนะครับลองทำดูครับเพื่อนครับแล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวจะทำมี FC หลายท่านนะถามเข้ามาว่ามี adapter อยู่แล้วนะช่างเอกมี adapter เยอะเยอะเลยแต่อยากจะทำให้มันแบบว่าชาร์จเต็มตัดนะครับคือหมายความว่าถ้าเกิดเสียบไป มันชาร์จก็คือชาร์จอย่างเดียวเหมือนตรงนี้นะครับเสียบไปมันก็จะชาร์จอย่างเดียวนะครับ มันจะยังไม่ตัดงานนะครับเดี๋ยวต่อเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับที่ติด ค้าง FC ไว้นะครับเดี๋ยวจะทำ adapter ขึ้นมาเอา adapter กี่โวลต์ก็ได้ครับ ก็ ให้มันตัดแค่นั้นเองคือเพราะเหมือนว่าเราชาร์จแบต12 โวลต์พอได้กำลังไฟที่เขาต้องการแล้วก็คือตัดนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาทำสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ